สวัสดีครับ ผมนายธนพนธ์ กริ่งไกร สฟสามจุดหนึ่งเลขที่สิบสี่ครับ วันนี้จะมาสาธิตมัลติมิเตอร์แบบเข็มกันนะครับ ขั้นแรกก็ปรับไปที่สิบโอห์มก่อนนะครับ
เหี้ยเกือบเลย
อ๋อจะได้ประมาณหกโวลต์นะครับ ตัวที่สองนะครับ ปรับไปที่สองร้อยห้าสิบ โวลต์ นี่ ไปดูที่สเกล จะได้ประมาณสองร้อยยี่สิบหกโวลต์นะครับ เฮ้ย ตัวที่สามไล่อีกอีเบสจิบหาย ตัวที่สามครับ ปรับไปที่นี้
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ
ถ่ายเสร็จแล้วไม่ไปส่ง
มาที่ไปวาง
นี่ยังไม่ได้ส่ง แบตจะหมดแล้วเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกว่าจะโหลดได้
วัดอันไหนก่อนเนี่ย
จะได้ประมาณสาม โอห์มนะครับ ขอจบ เพียงแค่นี้ครับผมครับ